สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก ครับวันนี้ผมก็พามาที่ถนนเส้นทางแห่งความอร่อยนะครับบนถนนนครอินทร์นะครับ ไปกันที่ตลาดพระรามห้าครับผม ตลาดพระรามห้าก็จะมีของหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนของสดของคาวของแห้ง ผักสดทั้งหลายนะครับแล้วก็อาหารทะเลสดๆใหม่ๆเลยนะครับเป็นๆกันเลย ตลาดก็จะเปิดขายกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเลยนะครับแต่เช้ากันเลยปิดประมาณสองทุ่มนะครับหรือสามทุ่ม มากันที่ร้านแรกเลยนะครับเป็นร้านกระเพาะปลาคุณรวยนะครับ กระเพาะปลาคุณรวยก็จะชิ้นใหญ่ๆเน้นๆอย่างนี้เลยนะครับราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับ มีทั้งแบบ สั่งเป็นแบบเอาหน่อไม้หรือไม่เอาหน่อไม้แจ้งได้เลยนะครับ กระเพาะปลาก็จะชิ้นใหญ่เนื้อแน่นฉ่ำ น้ำซุปเข้าเนื้ออร่อยมากๆครับเครื่องก็จะประกอบด้วยไก่ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับหรือจะเป็นน่อง ไก่ฉีก กึ๋น ตับ แล้วก็เลือดไก่นะครับแล้วก็จะมีไข่นกกระทาด้วยนะครับ กระเพาะปลาเนื้อดีจริงๆครับคือมีความหนา กรุบกรุบกรอบกรอบฟูอร่อย น้ำซุปเนี่ยซึมซับเข้าไปในเนื้อปลาเลยนะครับเข้มข้นอร่อยมากๆครับ ตัวน้ำซุปก็ดีนะครับรสชาติหอมหวานเข้มข้นนะครับน้ำซุป ทั้งร้อนทั้งเผ็ดร้อนนะครับแล้วก็มีความเหนียวกำลังดีเลยนะครับ อร่อยข้นเหนียวกำลังดีจนคำสุดท้ายเลยนะครับ ไปเดินย่อยหาของทานอร่อยๆกันต่อครับผม ก็มาต่อกันที่ร้านปลาเค็มนะครับอันนี้เป็นร้านปลาสลิดทอดที่ขายมายาวนานแล้วนะครับตั้งแต่ตลาดเปิดแรกๆเลย ปลาสลิดทอดก็จะจานละห้าสิบบาทนะครับจานใหญ่ก็หนึ่งร้อยบาท ด้านข้างฝั่งลงจอดรถนะครับก็จะมีของอร่อยเป็นแบบฟาสต์ฟู้ดเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูทอด หมูกรอบทอดนะครับแล้วก็พวกไก่ทอดหมูฝอยข้าวเหนียว ทั้งแกงถุงนะครับแล้วก็พวกเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวลูกชิ้นปิ้งข้าวเหนียวไก่ย่าง มากันที่ร้านนี้เลยนะครับข้าวหมูทอดข้าวเหนียวสามสีนะครับ ข้าวเหนียวก็จะมีข้าวเหนียวดำนะครับข้าวเหนียวอัญชันข้าวเหนียวใบเตยนะครับ ก็มีความหอมนะครับแล้วก็ข้าวเรียงเม็ดสวยกำลังดีเลย นุ่มอร่อยน่าทานมากๆครับผม เอามาทานกับหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวของทางร้านนะครับก็จะมีความหอมเครื่องเทศเนื้อนุ่มอร่อยมากๆครับ อิ่มเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ และไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกๆคนฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสวัสดีครับทุกๆคนขอทุกคนโชคดีนะครับ ขอตัวไปนอนผึ่งพุงก่อนนะครับอิ่มแล้วไม่ไหวจริงๆครับ